สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว PU foam แข็งฟู 15 เท่า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา ที่เราพัฒนาโฟมแข็งให้ขยายตัวได้มากขึ้น เนื้อละเอียด เหมาะกับการนำมาหล่อเป็นชิ้นงาน หรือขึ้นเป็นต้นแบบ ด้วยการใช้เครื่อง CNC แกะให้ได้รูปร่างที่เราต้องการ อัตราส่วนผสม ใช้ 1 ต่อ 1 เหมือน PU foam ทั่วๆไป คนผสมแรงๆ ใช้เวลาในการคนมากกว่า PU foam ทั่วไป เมื่อผสมแล้ว ใช้เวลาค่อนข้างนาน กว่าที่จะขยายตัว เพราะฉะนั้นจึงมีเวลาในการทำงานมาก ในชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่เราสามารถผสมแล้ว เทให้ส่วนผสมไหลลงไปเก็บรายละเอียดตามจุดต่างๆได้ทั่ว ชนิดนี้จึงเหมาะกับงานหล่อ ซึ่งต้องการความเบาและแข็งแรง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขยายตัวเต็มที่ได้ประมาณ 15 เท่า คราวนี้เราจะลองเปรียบเทียบความแข็ง มีความแข็งใกล้เคียงกับ PU foam แข็งฟู 10 เท่า เนื้อโฟมค่อนข้างละเอียด เรียงตัวสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับ PU foam แข็งฟู 10 เท่า สำหรับท่านที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติประมาณนี้ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ